มันดูเหมือนน้ำหนักอะไรด้วยว่าว่าคุณหนักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คุณจะสูบได้กี่กรัมอะไรประมาณนี้นะครับ คือใครที่เคยไปแอมสเตอร์ดัมอ่ะคุณจะเห็นนะเขาเขาเขามี ขาย cannabis ขายกัญชาแล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้ขายแบบเอามาสูบเลยนะเว้ยมันมีขายเป็น ขายได้ในตู้ kiosk ตู้ตู้หยอดเหรียญซื้อตู้หยอดเหรียญได้เลยเออมีมีแต่เขาคุมได้เขาคุมได้นะครับแต่บ้านเราอ่ะมึงคุมได้ไหมล่ะ
เออ
เออก็อีพวกนี้อีพวกร้านขายกัญชาที่เปิดกันสเปะสปะปัจจุบันเนี่ยผมเองก็ปิดไปตั้งเยอะนะ ปิดไปตั้งเยอะแต่ว่าไอ้ที่บางคนก็ลงทุนทำร้านไปตั้งหลายตังค์อ่ะ อย่างผมผมรู้จักคนนึงอ่ะ เออ เป็นลูกนักบินนะเป็นลูกนักบิน แล้วก็ จริงๆรู้จักทั้งบ้านเพราะว่าไม่คือเขาก็เปิดร้านแต่ว่าเขาพยายามจะทำให้มันเป็นทางการแพทย์อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยก็เปิดสาขาเยอะเลยนะเปิดที่กรุงเทพเปิดในกรุงเทพมาตั้งหลายสาขาแล้วก็แต่งร้านสวยมากเพราะพ่อเขารวยแล้วก็เขาเองก็ ก็จบ จบสถาปัตย์จุฬาแต่งร้านสวยนะครับแต่ว่าก็เอ่อหลังๆไม่รู้ยังไง มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเขาเหมือนกับขายเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะขายแฟรนไชส์แต่เขาก็บอกว่ามีเหมือนกับ แพทย์พยาบาลเนี่ยประจำร้านว่าการที่จะซื้อของเขาเนี่ย จะต้องตรวจสุขภาพก่อนจะต้องดูความดันอะไรประมาณนี้นะครับ เอ่อแต่ที่อัมสเตอร์ดัมไม่ถึงขนาดนี้ครับ มันก็ให้คนแต่ว่ามันขายแค่เอ่อแบบ เป็น ผมผมจำได้มันขายเป็นกรัมอ่ะนะเป็นกรัมเลยนะคือคุณจะซื้อมาสูบผสมกับบุหรี่ก็ได้หรือไม่งั้นคุณก็ไปซื้อไอ้พวกที่มันเป็นเอ่อที่มันอยู่ในใน kiosk นะโอเคนี่เว้ยก็ ก็กลับมาเรื่องนี้อ่ะนะทีนี้ เรื่อง เรื่องครม.น้ามีอะไรแหลมๆมาอีกไหมในตอนนี้ที่น้านั่งนั่งอยู่ไม่มีก็เออผมก็ยังไม่เห็นว่ะคือผมก็ดูดูในในไลน์ผมอะที่น้องๆส่งข่าวมาก็ยังไม่มีนะครับ
ไม่มี มีแต่โผ
อะไรนะ
มีแต่โผ
อ๋อเออผมไม่เอาว่ะขี้เกียจปวดหัวว่ะแต่ไม่แต่ว่ามันมีคนพูดกับผมเล่นๆนะเขาบอกว่าจริงๆอนุทินเนี่ยเขาก็ไม่อยากเปิดเผยเรื่องนี้เยอะเขาก็อยากจะประกาศเปรี้ยงเดียวขึ้นมาเลยแล้วให้มันดูแบบว้าวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็บอกว่าเออก็โอเคนะคือผมเห็นด้วยนะถ้าประกาศมาแล้วว้าวนะแต่กูกลัวอ้วก กูกลัวประกาศมาจะเออ อย่างเงี้ยคือ คือผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะผมก็พูดกับคนที่ผมรู้จักซึ่งอยู่ในพรรค ภูมิใจไทยอ่ะผมบอกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสเดียวจริงๆไปบอกพวกลูกๆหลานๆของพวกมึงอ่ะถ้ายังกระดูกไม่ถึงขั้นน่ะนะอย่ามาเป็นเลยมึงรอไปหน่อยรอไปเหอะอายุมึงเพิ่งเท่าไหร่อ่ะสามสิบห้าประมาณเนี้ยสามสิบเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยแต่อนุทินตอนที่เขาขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีอ่ะสมัยแรกนะจำได้ไหมอนุทินขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกเนี่ยรัฐบาล รัฐบาลทักษิณนะนะ ตอนนั้นน่ะอนุทินเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมไปอ่านประวัติเขาเนี่ย ตอนเขาขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกรัฐบาลทักษิณเนี่ยเขาอายุสามสิบเจ็ดเองนะ อืมตอนนั้นตอนนั้นอ่ะตอนสมัยทักษิณหนึ่งเมื่อปีสี่สี่อ่ะ ผมไม่ผิด ว่าว่าเขาเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกในยุครัฐบาลทักษิณ แล้วหลังจากนั้นเขาก็โดนเพราะเขาเป็นเหมือนกรรมการพรรคนะแล้วก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะว่าพรรคไทยรักไทยมันโดนยุบไงนึกออกไหม โอเคตอนนั้นเขาก็อยู่กับกลุ่มเนวินเนเวินอะไรประมาณนี้นะครับแต่อนุทินเนี่ยเขาเข้ามาเพราะว่า พ่อเขาเนี่ยคือ เสี่ยจิ้นเนี่ยบางคนเรียกปู่จิ้นปู่จิ้นนะฮะเสี่ยจิ้นนะครับอนุเอ่ออะไรวะเอ่อเอ๊ะลืมชื่อไปเลยวะชวรัตน์ชวรัตน์ชาญวีรกูลนะ ชวรัตน์เนี่ยมาจากธรรมศาสตร์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดชวรัตน์เนี่ยมาจากเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับเป็นเป็น เป็นเป็นคนธรรมศาสตร์คนหนึ่งจบเศรษฐศาสตร์นะครับก็ทำธุรกิจเอ่อ เดี๋ยวนะชิโนไทย ทำเกาะรับเหมาก่อสร้างชิโนไทยนะครับผมเพราะฉะนั้นอนุทินเนี่ยเขาก็พูดง่ายคือเป็นอาเซียชิโนไทยนะครับแต่ว่าเขาก็อยู่ในแวดวงธุรกิจก่อสร้างนี่แหละ แล้วก็มาเล่นการเมือง เอ๊ะแต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนเขาเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเขาเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่รัฐบาลทักษิณแน่ๆนะครับแต่จำกระทรวงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนช่วยเดี๋ยวมีคนค้นให้ดูนะครับผม เขาจะได้ครม.ยีหรือเยี่ยมไม่แน่ใจผมก็ อ๋อช่วยสาธารณสุขอ๋อสี่เจ็ดเหรอ สี่เจ็ดเหรอครับใช่ไหมใช่โอเคสี่เจ็ดอ๋อขอบคุณครับแต่ผมจำได้ว่าเข้ามาเข้ามาอยู่ในยุคทักษิณหนึ่งอะนะครับนั่นแหละนั่นแหละยุคนั้นแหละชัวร์แต่โอเคขอบคุณนะครับคุณอนิกคุณอนิกฟรายเดย์นะฮะ เออนั่นแหละตอนนั้นน่ะเพราะผมจำได้ว่า อนุทินเนี่ยเขาอายุไม่ต่างจากผมแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมยังทำงานอยู่ ไอ ที วี อยู่ไง นะครับผมยังอยู่ ไอ ที วี อยู่เอ้ย สี่เจ็ดนี่ผมออกยังวะผมออกจาก ไอ ที วี สี่หก สี่หก สี่เจ็ด